นี่พี่นุ่นไปไหนมาครับเนี่ยโอ้โห
ไปเดอะมอลล์ท่าพระเองง่ายง่ายแป๊บเดียว
โอ้โหตอนนี้
เดี๋ยวนะพี่ฝากเอาแก้วพวกนี้เรียงใส่ตู้ก่อนพี่ขอเก็บห้องเก็บของ
ได้ครับ สบายมากงานถนัดอยู่แล้วการจัดของเนี่ยโอ้ยแป๊บเดียวครับ
เอาให้เหมือนที่พูดนะจ๊ะ
ได้เลยครับถือแก้วสวยๆให้เลือก
อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แม่นี่แก้วแก้วอภิรดีหรือแก้วซาซ่าเนี่ย
เสร็จหรือยัง
นี่ เอ้ยเสร็จแล้วครับ
ไหน เออ
เออ
น้องคะ ก่อนก่อนไปน้องบอกพี่ว่าไงนะ
อ่ามันเป็นศิลปะแบบอาร์ตนะฮะคือ มัน
ทำไมเธอจัดแบบนี้ฉันอุตส่าห์ไปเลือกของมาตั้งนาน
ก็ไม่รู้ว่าจัดยังไงอ่ะกลัวมันแตกก็เลยวางแบบ
ก็ไหนตอนแรกบอกว่ามันเป็นงานถนัดไงฮะก่อนที่จะฆ่าน้องค่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอัต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โชว์รูมไลฟ์ค่ะรายการที่จะเอาไอเดียดีๆของการแต่งบ้านมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมคร บ ครับผม ถูกต้อง ใช่ครับด้วยเทคนิค ทรี ดี Animation นะครับโอ้โหเหมือนจริงเป๊ะเลยนะฮะตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โครงการบ้านกลางเมืองสาธร-ตากสิน สอง จาก เอ พี นะครับทาวน์โฮมสามชั้นสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่นะฮะโอ้โห สวยงามแบบนี้นะครับไม่ใช่พร้อมเข้าอยู่ธรรมดาคือเข็นกระเป๋าเข้ามาได้เลยครบทุกอย่างแล้วนะฮะ
หลายๆคนนะคะอาจจะคิดว่าที่เนี่ยมายากจริงๆง่ายมากเลยค่ะเพราะอยู่ใกล้แยกกัลปพฤกษ์ราชพฤกษ์ค่ะใกล้นิดเดียวแล้วก็มีสถานีรถไฟฟ้าวุฒอากาศ
ครับ ใช่ ถูกต้องครับ นี่แหละครับสบายมากนะครับแล้วถนนเนี่ยเลนใหญ่มากใช้ความเร็วได้เลยนะครับเดินทางเข้าเมืองเนี่ยบางทีครึ่งชั่วโมงก็แบบถึงสยามได้แล้วมีสระว่ายน้ำมีสโมสรมีคลับเฮาส์นะฮะก็อยู่ที่นี่เนี่ยไม่ต้องไปฟิตเนสเลยเพราะว่าฟิตเนสอยู่ที่หมู่บ้านอยู่แล้ว
มาสบาย ก็ทำให้คนติดบ้านง่ายขึ้นแต่
ใช่ครับผมนะฮะแล้วก็โอ้โหอีกอย่างหนึ่งคือต้นไม้ครับสวยงามเขียวอร่ามเหมือนอยู่เขาเขียวทีเดียวนะฮะอยู่ที่นี่รับรองว่าอากาศดีแน่นอนนะครับ
ดีค่ะ
เดินทางแป๊บเดียวเองเมื่อกี้พี่นุ่นไปเอ่อเดอะมอลล์ท่าพระ
ไปเดอะมอลล์ท่าพระมาแป๊บเดียวซื้อของช้อปปิ้งซึ่งน้องบอกว่าจะช่วยจัด
แป๊บเดียว อืม นี่ไงล่ะจัดแบบ
ขอขอหนึ่งวิค่ะทำไมทำกับฉันแบบนี้
อุ้ยแก้วมันสวยนะแก้วสวยว่าไงแก้วสวยเห็นไหมล่ะครับ
ไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลยนะฮะแต่ว่าของมันเยอะแบบนี้นุ่นแล้วเนี่ยมันไปเก็บยังไงอ่ะ
ค่ะ โถของการจัดของแบบนี้มันก็ต้องมีทริคแต่ก่อนอื่นแต่ก่อนอื่นแต่ก่อนอื่นพี่ขอชมได้ไหม
อืม ยังไงฮะ ครับ ว่า
ว่าที่นี่เขาแบบออกแบบมาเพื่อสำหรับแม่บ้านคนชอบทำครัวมากๆสาวไทยอย่างเราค่ะเวลาเราปัดผัดกระทงกระเทียมกลิ่นมันจะหูฟุ้งมาก
ทำไมฮะ ครับ นี่ โอ้โห ฟุ้งเลยนะฮะเพราะว่าที่อื่นเนี่ยเขาจะมีแต่ครัวฝรั่งใช่ไหมแบบแบบเป็นเตาเบคเล็กๆนะครับจะมาผัดบุ้งผักบุ้งไฟแดงเนี้ยจบเลยไม่ได้เลยนี่
ใช่ค่ะ โอ้จบจบกลิ่นเข้าไปในบ้านแล้วก็บางคนนะคะสำหรับบางบ้านเนี่ยจะต้องต่อเติมครัวข้างนอกซึ่งก็จะทำให้แบบพื้นบ้านมันทรุดได้
ถูกต้องนะครับ ใช่ครับ ถูกต้องเลยอันนี้นะครับ
แต่ที่นี่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนชอบทำกับข้าว
นี่แหละครับเดี๋ยววันนี้ผมจะได้กินเอ่อเป็นปลาช่อนแปะซะนะฮะอะไรอีกดีนะ
ไข่เจียวได้ไหม
เท่านั้นเองเหรอ
อืมเนี่ยพี่เป็นสาวไทยมากจะบอกจะบอกว่าที่นี่ค่ะ
ได้เหมือนกันนะฮะ นี่
ใช้กระเบื้องสามารถเช็ดทำความสะอาดง่ายหน้าต่างก็กว้างทำให้กลิ่นของพวก
ถูกต้อง ใช่แล้ว เทียมนะครับเครื่องเทศไทยๆนะครับพริกเอ่อพริกอะไรพริกกะเหรี่ยงนี่นะฮะโอ้โหกลิ่นแรงมาก
กระเทียมอะไรออกไปได้หมด ไม่จริงๆแล้วถ้าเรามีเพื่อนบ้านหล่อๆใช่ไหมเออเออพัดพัดไปบ้านฉันทำกับข้าวอยู่
ครับ แล้วก็พัดไป นี่ โอ้โหนะครับหิวๆนี่วิ่งมาเลยนะฮะ
ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์กับน้องก่อนค่ะ
ยังไงฮะ
ทำอะไรคะ
ก็นี่ไงแก้วมันสวยวางไงก็สวยดูนะขนาดผมวางอย่างเงี้ยยังสวยเลย
ไม่ใช่ รู้ไหมว่าการจัดแก้วพวกนี้ต้องมีระเบียบ
เอาเหรอครับ
เราเป็นแม่บ้านเราเป็นแบบสาวงามเราจัดแก้วต้องโชว์ด้วย
ครับ โอ้ยตายแล้วเออ
กระดิกนิ้วด้วยค่ะ
ได้แล้วค่ะอย่างนี้แหละถูกแล้วนะครับโอ้โหนะฮะ
จะบอกวิธีการจัดแก้วที่ที่ควรทำนะคะคือเราต้องจัดประเภท
ครับ อ้าวทำไงฮะ
อย่างเช่นอาจประเภทเหมือนกันแต่ก็ต้องรู้ว่าแก้วแก้วกินน้ำแก้วทานกาแฟก็ต้องแบบแยกหมวดหมู่ที่สำคัญเพื่อความสวยงามค่ะเราต้องไล่ความสูงด้วย
ครับ ครับ อ่า ครับ นี่แหละครับงั้นเริ่มจากแก้วกินกาแฟก่อนนี่เลย
ค่ะ เออ น้องคะ กาแฟสีอะไรคะ
กาแฟสีดำครับ
อืมใช่เหรอ
สีน้ำตาลครับ
อืมเอาอีกที
เขียวครับ
ไม่ใช่นี่แก้วกาแฟแบบนี้ของแบบนี้ต้องคือวางไว้เป็นเซตเดียวกันเพื่อความสะดวกในการใช้งานเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็
อ๋ อ ครับ อ่านะครับก็แยกหมวดหมู่กันไว้นะครับ
หมวดหมู่ความสูงด้วยนะจะได้เวลามองจากใครเข้ามาเยี่ยมบ้าน
ครับ ปรื๊ดนะฮะ
อุ้ยสวยงามบ้านนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ
นี่เลยนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่พี่บอกแล้วนะจัดให้ใหม่นะ
ครับ เอาละนะครับเดี๋ยวขอเวลาแค่แป๊บเดียวแล้วจัดเลยนะครับมา
อย่างน้อยนะคะถือว่าเราจัดประเภทแล้วก็ความสูงของแก้วผ่านเข้าไปเข้ามาก็โอ๊ยบ้านนี้มีระเบียบเรียบร้อยสวยงาม
ครับ จัดเสร็จแบบนี้แล้วนะครับแต่ว่านี่ก็แค่แก้วนะฮะมันจะมีที่จัดแบบนี้ทุกที่แต่ว่าถ้าเกิดสมมติของใหญ่ๆล่ะผมนี่เป็นสายของใหญ่อยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อ จะบอกว่าตะกี้พี่เอาของไปเก็บห้องเก็บของใช่ไหม
ครับ
บางบ้านห้องเก็บของมีกี่ที่
ครับ ก็มีที่หนึ่งบางบ้านเนี่ยใต้บันไดเนี่ยที่เอาไว้ทำเก็บของบางทีก็ไปทำห้องน้ำแล้วก็ไม่มีที่เก็บก็จะเก็บเป็นตามนี่แหละครับซอกตู้ซอกหลืบข้างบนข้างบนนะฮะก็เก็บไปหมดนะครับ
ใช่ ซึ่งจริงมันไม่สะดวกและใช้งานก็หาของก็ยากแต่ที่นี่ค่ะมีห้องเก็บของถึงสองห้อง
ครับ ถูกต้องครับ เฮ้ย
พวกสาวๆที่ชอบช้อปปิ้ง
ครับ
จัดไปเลยค่ะข้างล่างห้องรองเท้า
นี่เพราะรองเท้านี่
นี่ ข้างบนกระเป๋าก็ได้สวยงาม
โอ้ยตายแล้วส่วนของผมนะครับข้างล่างเนี่ยนะครับเป็นห้องที่ล็อกจากข้างนอกได้เอาไว้แอบกิ๊กครับ
อืม
ไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนเรื่องได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
<laughs> นี่เอาเขากลับกลับเข้ามาเรื่องของการจัดวางด้วยจริงๆสำคัญนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
บางคนคิดว่าค่ะห้องเก็บของจะเป็นห้องที่เก็บของโยนเข้าไปโยนเข้าไปโยนเข้าไป
ใช่ เน้นโยนเน้นโยนอะไรที่จัดไม่ได้ก็กวาดเข้าไป
ใช่ ซึ่งจริงๆไม่ถูกต้องนะคะเพราะบางทีการหาของมันยาก
ครับ ถูกต้องครับ
การจัดเป็นระเบียบเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะอ่ะอย่างเช่นมีทริคนะอย่างพี่
ครับ ยังไงฮะ
อย่างพวกกระเป๋าเดินทาง
บอกเดินทางมันสวยเอาไว้ข้างหน้าเลย
ไม่ใช่สิคะนานๆทีเราไปต่างประเทศไปต่างประเทศบ่อยไหม
อ๋อ อ่าไปโอ้โหปีหนึ่งครั้งเดียวเองฮะ
เออถ้าปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะคะเข้าไปข้างในสุดเลยจะได้แบบไม่ต้องเกะกะอันอื่นส่วนของพวกกระจุกกระจิกนะคะหากล่องค่ะ
ครับ อืม ครับ อ๋อต้องมีกล่องด้วย
มีกล่องแล้วก็ใส่แล้วก็เพื่อความสะดวกเขียนป้ายแล้วก็แปะไปว่าแปะไปว่านี่คือกล่องเครื่องมือ
ครับ อือ อ๋อ นี่ครับ ถูกต้องนะครับอันนี้คือ
อันนี้คือเครื่องสำอางอันไม่แกล้งน้องละคือการแปะชื่อหน้ากล่องมันทำให้เราสามารถหาของได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืม ใช่ครับผม ถูกต้องนะครับหรือที่เราเคยแนะนำนะครับสำหรับสาวๆที่มีรองเท้าเยอะอย่างพี่นุ่นนี่นะฮะบางทีเนี่ยเราใส่กล่องบางทีไม่ได้ซื้อกล่องใหม่นะครับเป็นกล่องรองเท้าเนี่ยมันก็จะทึบๆเราให้ถ่ายรูปรองเท้าเออว่าแล้วก็แปะไปเลยคู่นี้คู่นี้คู่นี้นะครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โหเปิดทีละกล่องนะครับกว่าจะได้รองเท้าเนี่ยสลบพอดีเลยละครับ
เออ เฮ้ย สุดยอดอะ
อันนี้แหละเหมาะกับสาว
ทำที่บ้านมาก่อนใช่ไหมถึงรู้
ๆไม่ได้ทำเลยครับหามาบอกเขาอย่างเดียวเลยฮะ
<laughs> ดีแล้วมาฝากคุณผู้ชมค่ะและอีกช่วงหนึ่งที่เอาไอเดียดีๆมาฝากคุณผู้ชมค่ะเป็นการนำไลฟ์สไตล์นะคะมาฝากในช่วง
ครับ ใช่ครับ
You are our inspiration ไปดูกันค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ชื่อฐานะแตงสกุลนะครับ ชื่อพอดครับ เป็น Interior Designer อยู่บริษัท Interior Vision ครับ ในทางทาวน์เฮาส์นะครับ สิ่งที่เรามองข้ามคือ storage ห้องเก็บของจุกจิกต่างๆ อย่างเช่น กล่องลังวัสดุ หรือกระเป๋าเดินทางที่นานๆทีเราจะใช้นะครับ ซึ่งมันมีขนาดใหญ่และมันไม่สามารถ จะไปอยู่ในพื้นที่อย่างบนห้องนอนได้ เราไม่ได้ใช้บ่อย ก็จุดนี้แหละเราจึงต้องมีห้องเก็บของ เพื่อใส่ของที่ไม่ได้ใช้ประจำ ทางเราเองก็เห็นว่ามีอะไรบ้างที่เรายัง ใช้พื้นที่ได้ไม่เต็มที่ แต่มันสามารถทำให้เกิดประโยชน์กับชีวิตเราได้ สิ่งแรกคือห้องใต้บันไดครับ อาจจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ใหญ่มาก แต่มันสามารถจะเก็บของที่นานๆใช้ทีได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ ไม่ทำให้รกหูรกตาเวลาเราใช้งานในชีวิตประจำวันครับ ส่วนครัวไทยเนี่ย ต้องบอกว่าครัวไทยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ตามทาวน์เฮาส์ส่วนมากจะใช้พื้นที่ส่วน landing หลังบ้านในการผัดครัวไทยในชีวิตจริงนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่เกิดประโยชน์ ในการวาง layout ส่วนสุดท้ายครัวไทยครัวที่อยู่ในบ้านเนี่ย ก็จะไปกลายเป็นเต็มที่ก็เป็นที่ต้มมาม่าหรือทำแซนด์วิช แต่ทางเราเนี่ย นำ space ให้มัน ต่อเนื่องกันโดย circulation และฟังก์ชัน มีครัวไทยที่ขนาดใหญ่ขึ้น รับแสงจากธรรมชาติด้านนอกมากขึ้น มีการ flow ทางด้านอากาศในการเปิดปิดหน้าต่าง และมีส่วนพื้นที่กั้นระหว่าง space ที่เป็น dining area living area กับครัวไทยทำให้กลิ่นไม่ต้องไม่สามารถเข้าไปรบกวนเวลาใช้ชีวิตประจำวันได้ครับทำให้เราได้พื้นที่ที่เพิ่มมากขึ้น flow มากขึ้นและห้องดูโล่งมากขึ้นด้วยครับ
เอ พี ไม่เพียงแค่สร้างบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้นค่ะ แต่ เอ พี ใส่ใจทุกความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ด้วยการมุ่งมั่นสร้างที่อยู่อาศัยให้ตรงใจคุณที่สุด เพราะทุกความปรารถนาของคุณคือแรงบันดาลใจของ เอ พี ค่ะ พูดถึงโจทย์ของเราวันนี้ดีกว่า
โจทย์วันนี้เนี่ยเป็นเพื่อนผมเองแต่อาจจะต่างวัยกันนิดนึงแต่ว่าหน้าเราก็ใกล้ๆกัน
แล้วทำไมพูดต้องมืออย่างนี้ด้วยคะ
เขาเป็นเด็กแนวนี่นะครับอ้าวเดี๋ยวคอยดูทรงผมเขาวันนี้เนี่ยจะมาสีอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยเปลี่ยนสีผมทุกวันเปลี่ยนแนวทุกวันเพราะว่าที่บ้านเขาเนี่ยทำธุรกิจอยู่กับนี่เลยครับความตืด
อ๋อเป็นเด็กแนว อ่า ความ
ตืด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 บ้านเขาเปิดร้านอาหารนะครับคือเป็นบาร์ที่แบบว่าให้ฝรั่งมาเดินแถวๆแยกอโศกนะฮะ
ความตืด อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ได้ข่าวมาว่า คือเขาจัดแบบเยอะอะ
คือมันมีหลายแนวมากผสมกันแล้วก็มันมีของสวยๆอยู่เยอะเหมือนกันมีเครื่องทองเหลืองแบบเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นตัวคนเลยนะเท่านี้เลยก็มีมีภาพวาดสวยๆก็มีแต่ว่า
เยอะใช่ไหม อ่า ค่ะแล้วปัญหาเขาคืออะไร
ปัญหาคือที่เนี่ยทำเลดีมากแต่คนไม่เข้าร้านไม่รู้ว่าแบบเขาเห็นแล้วเขาไม่รู้ว่าเป็นร้านอาหารหรือว่าอะไรเพราะว่าหน้าร้านอาจจะมืดๆหน่อย
อ๋อดังนั้นการจัดระเบียบก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าส่งผลดีให้กับธุรกิจได้ต้องติดตามในช่วงโยโฮมค่ะ
อืม ใช่ครับผม ถูก
เดี๋ยวพี่ตุ้มจะมาพร้อมๆกันค่ะ
ครับผมแต่ก่อนที่จะไปออกแบบกันนะครับอยู่ที่ครัวแบบนี้นะครับหนึ่งช่วงซึ่งคุณผู้ชมชอบมากเลยครับเพราะว่าผมเล่นด้วย
ว้าย
ผมชอบผมเองแต่ว่าหลายๆคนก็อยากดูด้วยนะฮะนั่นคือช่วงบ้านฮาเฮครับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในครัวแล้วนะครับหนึ่งที่ที่เรียกว่าเป็นคลังแสงเลยของห้องครัวคืออะไรฮะ
เดี๋ยวนะคลังแสงเลยเหรอ
คลังแสงเลยครับถ้าไปรบเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนคลังอาวุธเลยคือนี่ครับ เจ้าตู้เย็นนี่แหละฮะหลายๆบ้านเนี่ยซื้อมาตู้เย็นเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยเปลี่ยนคือซื้อมาแล้วอยู่สิบปียี่สิบปีก็อยู่แบบนั้นแต่ว่ามันเป็นที่ที่แบบว่าอากาศมันก็ลบๆนะฮะเย็นๆนะครับโอ้โหแบคทีเรียชอบมากแทนที่เราทำอาหารมาให้กินนะครับเหมือนกับผัดเชื้อโรคมาให้ที่บ้านกินอาจจะป่วยกันบ่อยเพราะว่าตู้เย็นไม่สะอาดวันนี้เนี่ยเราจะพามาล้างตู้เย็นแบบขัดคราบทุกอย่างให้ออกไปแบบเกลี้ยงๆเลยในงบประมาณแบบไม่กี่บาทเองนะฮะสบายมากๆเลยกับช่วงบ้านฮาเฮพร้อมแล้วใช่ไหมครับไปล้างตู้เย็นครับ
เออ
บ้านฮาเฮ ตอนการล้างตู้เย็น
น้ำตาไหล
กินข้าวนะหิวหิว
รอเลย
เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยอีคิวเอ็กเป็นไรอะ
เออเป็นคนหล่อไม่มีแฟนเออหน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์ถ่ายรูปได้
ไม่ใช่หมายถึงพี่คิวอะร้องไห้ทำไม
ก็ไอ้ตู้ ไอ้ตู้มันเสียแล้ว
เฮ้ยไอ้ตู้อย่าบอกนะไอ้ตู้เพื่อนที่ที่ที่มาฝึกงานรุ่นเดียวกับแก
เห็นกันอยู่หลักๆ
เออเฮ้ยไม่เป็นไรนะชีวิตเราอ่ะมันต้อง go on ยังไงพี่เป็นกำลังใจให้เสมอนะ
มันใช่ไหมเนี่ยเป็นอย่างนี้แล้วอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร
เฮ้ย
แหม
นึกว่าปอบผม
เขาล้อเล่นกุ๊บกิ๊บกิ๊บกับนิดหน่อย
โอ้โหไม่ให้เวลาเลย
เออเฮ้ยเอางี้เห็นเครียดไงแต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาเว้ย ไอ้ตู้เนี่ยพี่ก็เคยเจอมันอยู่เอาเป็นว่าพี่ช่วยงานศพมาแล้วกันนะ
เนยช่วยด้วย
พอจะซับน้ำตาพี่ได้โอ้
อุ้ยโอ
เสีย้ใจด้วยนะพี่
ย
น่ารักจังเลยอะ
โอ้ยตู้คงจะดีใจที่มีเพื่อนดีๆแบบพวกพี่
เออว่าไอ้ตู้อ่ะเขา เขาเขาไปอยู่ที่วัดไหนอ่ะ
ไอ้ตู้
อืม
ไอ้ตู้มันอยู่ที่ ไอ้ตู้อยู่ที่
หืม
นี่
แกหมายถึงตู้เย็นนี่เหรอโอ้โห ไอ้เราก็หลงว่าไอ้ตู้คนมันเป็น
เออ
อ้าว
ไอ้บ้าเอ้ย
นี่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนผมอ่ะผมเจอมันทุกเช้าทุกเย็นอยู่ดีๆเสียโอ้ยรับไม่ได้อ่ะ
อ่ะ โอ้ยเสียจริงหรือเปล่าเนี่ยนี่ดูจากภายนอกเนี่ยสภาพมันยังดีอยู่มากเลยนะมันไม่น่าจะเสียมั้ง
ถ้าไม่เชื่อลองพิสูจน์ดูเปิดมาจะรู้เลยว่ามันเสียจริงๆ
อืมจะจริงนะ อือหือโอ้โห
อือหื อ
เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอวะ
ทำไมพวกพี่รังเกียจเพื่อนผมขนาดนี้อ่ะ
โอ้โหแล้วดูแกไม่รังเกียจนะใส่หน้ากากอยู่คนเดียวเนี่ยนี่ไม่มีเผื่อให้เพื่อนบ้างเหรอเนี่ย
ขี้โกงเนี่ย
ไม่มีหรอกมีอันเดียวนี่แหละ
โอ้
โอ้เสียเงี้ยผมว่าซื้อใหม่ดีกว่าไอ้ตู้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพราะเมื่อกี้เนี่ยพอเปิดมาเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันยังได้ไอเย็นอยู่นะความเย็นเนี่ยมันยังได้อยู่
อ่า ครับ
จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนเลยเพราะว่ามันยังใช้ได้เราแค่ทำความสะอาดล้างตู้เนี่ยชุดใหญ่ครั้งใหญ่ก็พอ
อ่า โอ้ ยถนัดนะเนี่ยพี่เหมือนเพื่อนผมที่รัชดาเลยชอบล้างตู้เย็น
อืม ทำไมอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนั่นล้างคนละแบบ
เอ้ย
เออ
อ๋อนึกออกแล้วเมื่อวันก่อนนู่นน่ะ
เห็นเพื่อนล้างตู้เย็นเหรออ๋อ
ไม่ใช่ เนยเอาแอปเปิลในตู้เย็นเนี่ยไปกินแล้วก็จูจูดอะ
อืมอืม
อ๋อเหรอครับ
สงสัยจะเป็นเพราะเชื้อโรคมันหมักหมมไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะเนี่ย
นี่ไงนี่ไงพี่ว่านะในนี้นะจะต้องมีจุลินทรีย์แล้วก็แบคทีเรียเยอะมากแน่ๆและนอกจากจะทำให้เราไม่สบายจมูกแล้วนะมันยังเข้าไปทะลวงลำไส้ของเรานะ
อ่า
อืม
ทำให้เราเนี่ยจุดๆง่ายอีกด้วยอืม
แหม เห็นแล้วอยากไปรัชดา
งั้นหนูว่าเรามาช่วยพี่คิวเนี่ยทำความสะอาดตู้เย็นดีกว่าไหมคะ
เฮ้ยดีเลยค่ะ
จัดเต็ม
จัดเต็ม